ปาเวสเกอร์ฮิวยากแบบพิเศษใส่ไข่ดาวบวกไข่เจียว โดยใช้ perk โรคกลัวตัวตลกกับการปรากฏกายครอบงำใจ โดยโรคกลัวตัวตลกเนี่ยจะทำให้เซอร์ที่ฮิวในระยะเสียงหัวใจเราอะฮิวช้าลง 50% แล้วก็จะมีสกิลเช็คแบบยากให้เซอร์กดอีกด้วย แล้วก็ส่วนครอบงำใจเนี่ยถ้าเกิดใครที่ใช้ของในระยะเสียงหัวใจเราอะไม่ว่าจะเป็นกล่องเครื่องมือไฟฉายหรือกล่องฮิวจะใช้ของเปลืองขึ้น 100% เลย ก็นั่นแหละฮะใครที่ฮิวโดยใช้กล่องระยะ ของป่าเวทอะที่มันโคตรจะกว้างสุดถึง 40 เมตรเลย ก็คือจะไกลกว่าระยะ killer ของชาวบ้านเขาอะคือการฮิวของเซอร์แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะเพราะว่าใครที่ฮิวโดยใช้กล่องอะเผลอๆอาจจะใช้กล่องจนหมดแล้วก็ไม่หายเจ็บอีกด้วยประมาณนั้น แล้วก็เราจะเพิ่มระยะเสียงหัวใจโดยใช้ perk ที่ 3 นั่นคือทอกทำที่จะเพิ่มระยะเสียงหัวใจอีก 26% โดยถ้าเกิดรวมกับระยะ 40 เมตรอีกอะก็จะประมาณ 50 เมตรเลยก็คือจะกว้างมากๆ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทานาที่ถ้าเกิดยิ่งมีคนเจ็บก็จะปั่นไฟช้ามากๆประมาณนั้น แล้วก้อยออนสีเขียวเนี่ยจะเป็นตู้เซฟพกพาที่จะมา combo กับ2 perk แรก โดยอันนี้จะให้เซอร์ติดสถานะเลือดท่วม ถ้าเกิดเราใช้หนวดฟาดเซอร์ได้ โดยสถานะเลือดท่วมเนี่ยถ้าเกิดเซอร์ฮิวไม่เสร็จอะแล้วเขาเผลอปล่อยมือแถบฮิวจะลดลงไวมากจนแทบจะต้องเริ่มฮิวใหม่หมดอะแล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นถุงมือหนังที่จะไม่ skill เรา cooldown ไวขึ้น 10% โอเคก็จะมีแค่นี้อะเดี๋ยวเราช้าดูในเกมกันดีกว่า Let's go ดู
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e .com นะครับ จุ๊บๆ
เอ้ยออกด่านลานเก็บของเก่าด้วยด่านแคบปะ ไม่ใช่ด่านสองฝั่งปะ ด่านแคบโอเค ถือว่าได้อยู่ โอเคเห็นนกบินข้างหน้านะไม่รู้ใครด้วย เป็นคุณจิวเลนไทน์ว่ะเอาทำไมตัวเองไม่ยอมเข้าไม้เดินติดเฉย ไล่ต่อเลยดีกว่าตัวต่างชัวร์ 100% ตัวละปะมันเงียบอย่างเงี้ยอ๋อไหลโอ้โห ไหลฉีกเงินเลยมาที่ เพื่อนโอ้โหคนนี้เป็นแบบวิ่งแกนเข้าหน้าต่างเดียวเลยว่ะคนนี้ แล้วคนนี้เป็น perk มาด้วยโอเคเราจะเดินแบบปูมาฮะเราเห็น hook แล้วฮะไม่ต้องไปไหนไกลหรอก เห็นชิว่าข้างหน้านี่อยู่คนนึงชิว่าคนนี้เป็นกล่องพยาบาลด้วยนะ balance ปะทำไมวิ่งฉีกไกลอย่างเงี้ย เอาพับไม้เลยโอ้โหยังโคตรโหด ไอ้เพื่อนโยกหน่อยไหมโอ้โหไม่มีการโยกเลยขนาดนั้นคนนี้ <laughs> เราควรปล่อยเขาดีป่ะโอเคปล่อยเขาไปก่อนดีกว่าถ้าเกิดเขาไปฮิวแบบที่ไกลอ่ะเราไม่ได้เล่นเลยนะเซตที่เราออกมาเนี่ยรอไฟมาก่อนทีนึง ยกไหม นะยกเจ็บหน่อยโอ้โหไปเจ็บปาไปไหนก็ไม่รู้ให้ตาย นะก็ โอ้โหโดนฟาดด้วยก่อนอ้าวคนนี้มันวิ่งฉี่เลยว่ะคนนี้ เดี๋ยว <laughs> ไม่โดนเฉยอย่างโลกอ๋อวิ่งกลับมานี่แล้ว ผมว่าผมไปโซนที่เขาช่วยกันดีกว่า เพราะว่าอะไรนี่ไงสิว่าสิวัคซีน <coughs> วัคซีนคือแบบไม่มีการอยู่ในนั้นทำไมเพื่อน เดี๋ยวเขาเก็บกล่องพยาบาลคืนแล้วคนเนี้ย เพื่อนมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อะพูดถึงคนนึงโอเคเราเห็นตำแหน่งเขาละเราจะลากไปใกล้ๆเขาอะเผื่อเขาจะแบบนั่งฮิวกันอะไรอย่างงี้โอ้โหลากไปไม่น่าถึงปะแค่ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งคิดว่า เอ้าระเบิดเครื่องเหรอ ระเบิดเครื่องอะอย่าไปสนนะมานี่ตรงนี้ดีกว่าดิ นี่ไงกำลังฮิวอยู่เรียบร้อยโดนติดเลือดท่วมจากอะไรนะเอสอเราไปก่อน คนนี้จะติดเชื้อจนเต็มแล้วคนเนี้ยผมจะไล่คนนี้ดีกว่า ถ้าเกิดติดเชื้อจนเต็มอ่ะเราจะจับทีล้มได้โอ้โหแต่น่าจะยากมากอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือมันเป็นแบบเนี่ยรอบวนอย่างเงี้ย ทำไมมาโอ้โหพยายามพับด้วยคนนี้ พับปะเรียบร้อยพับจนได้ ผมต้องพังไม้นะผมจะฝืนวนอย่างนี้ไม่ได้ ก็คือทั้งวันแน่ ไปดิเพื่อน จับอะเรียบร้อยเทียวล้ม นี่ไงระเบิดจนได้โดนผลของไอ้นะหัวหมูไม่ใช่หัวหมูดิ โรคตัวตลกเรา <laughs> จะใช้กล่องฮิวก็ไม่ได้อะเพราะว่าอะไรคือแบบมันก็เปลืองกล่องมากๆอะสวัสดีเพื่อนนาย หลงไฟเราอย่างนั้นเลย เห็นเมก เดี๋ยวผมไปใกล้ๆดีกว่า ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ บอกไหมบล็อกไหมเรียบร้อย อย่างนี้นี่คือทุกคนติดเลือดท่วมเหรอนะถึงแม้จะไม่ได้ติดหัวหมูก็เถอะแต่ก็คือเลือดท่วมอะถ้าเกิดปล่อยมือก็คือต้องเริ่มฮิวไปหมดอะหมาจิวคนนี้ก็ เฟส2เฮ้ยมีคนฮิวกันได้พี่ฮิวไหนวะน่ะ โอ้โหฮิวแบบโคตรไกลเลยป่ะคิดว่า อยู่นู่นอยู่นู่นโอเคไปก่อน ด่วนๆเลยพุ่งไปก่อนอาตาเอ๋ มีคนเลือดออกตรงนี้คนนึง น่าจะอยู่ตรงนี้แน่ๆเป็นใครวะน่ะโอเคช่างมันนะผมว่าผมไปใกล้ๆคนที่ฮิวกันดีกว่าเนี่ยชมตรงนู้นน่ะได้ปะ พุ่งมาเฮ้ยยังฮิวอยู่เหรอทันเลยเพื่อน <laughs> ไม่ทันมาดิ ชิว่าเราจะให้นายเจ็บแบบจนมันตายเลยเอ้าทำไมเขาไม่เข้าไม้อะไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าบล็อกมาก่อนทีนึง โอ้โหคนนี้มันแบบพยายามฮิวเพื่อนมากอะเฮ้ยโอ้โหโดนตันอะไรอะพุ่งมาเล็งองศาดีมาเงี้ยวโอ้โห ติดร่องเลยวะเนี่ยให้ตายลอกไฟมาก่อนทีนึง ลอกอีกทีนึงโอ้โหต้องพับไม้แล้วปะอ้าวไม่พับด้วยคนนี้ ฮะฮิวอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้โหปิงอ๋อนึกว่า2ปิงเมื่อกี้ดีเสียงบักอะไรไม่รู้ยังดีที่แบบเครื่องแรกเพิ่งติดด้วยนะเอ้าชีว่าคนนี้ไม่ดีแล้วน่าจะแบบ เป่งท้อมากๆแล้วก็เมื่อกี้เห็นตุ๊บๆอยู่ข้างหน้านี่เอ๊ะเข้าตู้เราเห็นตู้เปิดตั้งไหน <laughs> ทำอะไรอยู่ โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ผมฟินมากเลยคือผมไม่เห็นแบบใครแบบหายเจ็บดีๆเลยมีแค่แบบชีว่าคนเดียวอะเขาน่าจะแบบจะเป็นเนียนฮิวแบบขอบแมปเลยคิดว่านะ พุ่งมา จับมา เห็นคนอยู่ขอบไม้นี่พับไม้มา <laughs> พับไม้จริงด้วยวะ <laughs> คนนี้มันโคตรโลกเลยคนนี้ เรียบร้อยเสียไม้ฟรีไปก่อน1 EA พังไม้ก่อน พับมาแล้วก็ต้องพัง เมคคนนี้พับไม้เพื่อนคนนี้ เรียบร้อยไม้เพื่อนแบบเสียฟรีเลยแล้วกันคนนี้ เอาว่ะช่วยจนได้แล้วก็ตอนนี้คือชีว่าติดเชื้อจนเต็มเลยนะ แล้วเหมือนเขาไม่ ได้ฉีดวัคซีนด้วยหมดแล้วเหรอวัคซีนเนี่ยนี่ชีว่าอยู่นี่ ไปก่อนทีหนึ่งโอ้ยพุงติด อยู่ขอบไม้นี่โอเคผมจะ หลอกไฟมาก่อนทีหนึ่งวิร้อยแต่เอวิ่งช้าเลยเพื่อน เอ้ยได้ยินเสียงโดดตู้เอ้ยมีคนใช้อะไรนะ ฮิวตู้โอ้โหยุคนี้เอาใส่มานี่คือแบบน่าจะ meta มากเลยเนี่ย อ๋อก็ว่าเจ็บได้ยังไงโอ้โหถอนเทมแบบแล้วก็ฮิวตู้เฉยเลย เอ๊ะจะติดแล้วเครื่องนี้โอ้โหนี่ก็ฝืนเกินเอาไปแล้ววะเนี่ยมีแต่อ๋อคนนี้แหละ โอเค ก็แบบ มีแต่เครื่องแต่ไม่มีคน เนี่ยเมื่อกี้เดินเนียนอยู่เนี่ย หลบหลังไม้ปะเอาออกไปนู่นละ โอเคไล่คนตุ๊บๆนี่ก่อนดีกว่า วันดีเมกโตมัด เมกโตมัดนี่ตายแล้วปะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด พุ่งมาเอ้ยโอ้โหไม่ได้พุ่งไม่ได้ไกลขนาดนั้น ทำไมไหม รอไฟ แล้วโอ้โหไม่ทันเฉยเอาแต่เอโอ้โหไม้ขอบแมปถามจริง ไม้นี่คือแบบใครเป็นคนสรรหาสร้างขึ้นมาเอาชี้เลย จับแบบรู้หน้าต่างมาก่อนทีนึง คุณผู้ชมเห็นจิวคนสุดท้ายไหมฮะ คือเขาติดเชื้ออยู่นานมากแล้วแล้วเขาก็แบบไม่หายติดเชื้อสักทีหนึ่งอะผมว่าตอนนี้สเปรย์น่าจะแบบไม่เหลือนะคิดว่า มีคนอยู่หน้าตู้ทำอะไรอยู่ตรงนี้ โดดมาก่อนทีหนึ่งปับ เรียบร้อย เฮ้ยเบรกกันมันไม่ยอมแบบจับฟาดอะ มันจับแบบเพื่อข้างหน้าเฉยถ้าเกิดจับฟาดนี่คือเจียวลมแล้วอะ เรียบร้อยตายแล้วอยู่คนนึงโอ้โหตานี้นี่คือแบบ หายเจ็บแค่แบบ2 ครั้งเองมั้ง มาคุณจิวเลนหายเอาแต่เอ๋โอ้โห วนรอบยาวนี่เฉย น่าต้องเสียไม้ก่อนนะคือผมน่าจะ เอ้ยเอาว่ะคนนี้มันหลอกก่อนคนนี้เรียบร้อยโดดเลยปะ โดดก่อนเลยโอ้โห balance ป่ะเนี่ยโอเคถ้าหนักฝั่งนี้ให้เขาแบบเข้าไม้ไม่ได้ เอาเพื่อนเรียบร้อยนะตรงนี้ ไอ้คนอยู่นู่นโอเคไปหาเขาก่อนผมจะเก็บสีได้ตาเดียวมา โอ้โหเดี๋ยวผมหาเม็กอยู่นานมากเลยเนี่ยคือ อ้อมมาตรงนี้เฉย คือแบบจิวจนแบบ จะแห้งตายคานนั้นแล้วน่ะ โอเคเห็นจิวข้างหน้าแล้วตามไปก่อนแล้วกันตอนนี้ มาคุณจิวเลนไทน์ จะไปไหนเอา หันป้าตรงนี้ เรียบร้อยไม่ทัน เรียบร้อยจบสักทีตานี้เสียดายมีคนเอากล่องวางในแค่คนเดียวเองไม่งั้นนี่คือแบบน่าจะเห็นสื่อทรมานมากกว่านี้งั้นก็จีผมตานี้สนุกมาก มาตาที่2ตาที่ผมล็อกด่านคาร์บอยไปเลยคือแบบลองด่านแคบกว่าที่แบบสักนิดนึงน่าจะได้ใช้เลยมากกว่าแล้วก็เกิดเราเกิดขอบแมปแปลว่ามีโอกาสมากที่เจอจะเกิด โซนนี้ แต่เอ๊ะนี่ไงทำอะไรอยู่วะน่ะ โอ้โห โดดตู้เหรอตามตู้วะคนนี้หรือหลอกเฉยๆ เอาดิ เอ้า อะไรวะน่ะโยนเกมเหรอเริ่มมาโดดตู้อย่างเงี้ยเอาไม่ดีแล้วด้วยคนที่โยนเกมแน่ๆตานี้ มาเราพุ่งมาลองโซนนี้หน่อยจะเจอใครสักคนไหมนี่ไงเป็นเมกตามเมื่อกี้ปะรู้สึกว่าชุดคุณเหมือนจะเหมือนกัน โอเคเอาหน่อยปะน่าจะปล่อยตายจนได้เอาวันนี้หัวเราะมาก่อนทีนึงเรียบร้อย ให้คะแนนแต่ว่าอะไรนะ ติดเลือดท่วมไปก่อนแล้วก็ เอาเขาวนเหรอหรือเขาฉีกอ๋อเขาฉีกมานี่ จะบนไหน เอ้าบนไหนก็ไม่รู้ พุ่งมาเอาเดี๋ยวลืมไปว่ามันมีแค่พุ่งเดียวผมก็แบบจิตปรุงแต่งไปเลย อ่ะ เอ้าระเบิด เลยวะเนี่ย อันนั้นระเบิดอีกแล้ว <laughs> อ๋อคนนี้มันโยนเกมแล้วพับไม้เฉย โอ้ผมต้องไปห้ามเขาก่อนไม่งั้นเพื่อนแบบไม่มีอะไรเล่นแล้วดูพับไม้หมดแล้วคนนี้ เอ้า ทำไมเฟลิกซ์คนนี้โยนเกมอ่ะ มันเกิดอะไร แน่ๆเดี๋ยวผมต้องหยุดการกระทำคนนี้ก่อนด่วนๆโอเคแน่พับไม้เลยซ้ายขวาคนนี้ ไม่งั้นเพื่อนเขามีอะไรเล่นแน่โอเคถือว่าตอนนี้เป็นเกมเร็วแล้วกันนะ ไปเพื่อนถ้าเกิดไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นตานี้ ออกไปเลย น่าจะกดผมล็อกด่านปะคือผมล็อกด่านอันนี้มา ด่านคาร์บอยมาคือด่านมันแคบดีผมชอบอะโอ้โหใครปันบังอาจมาก เห็นเข้าตู้ปะ เนี่ยตู้ ออกมา จริงๆจกตู้ก็ได้นะแต่ผมต้องการให้เขาติดเชื้อ จะได้แบบให้แบบฮิวช้าไปก่อนอ่ะ <laughs> นี่คือลงทุนจัดเลยเนี่ย เห็นเลดฟิลตัวจริงอยู่บ้านใหญ่เมื่อกี้ เอ้าโดดไม้เฉย เอ้าไปนู่นแล้วโอ้โหมันว่าอยู่ตรงนี้โอ้โหยากแบบมันเป็นแบบพุ่มเซียนไง เอาเพื่อน <laughs> เมกไปอยู่นู่นเมกโทมัส ผมจะลากคนนี้มาแขวนกลาง map จะได้แบบช่วยกันแล้วก็ฮิวกันได้ยากหน่อย โอเคผมขึ้นไปหาคุณเลดฟิลดีกว่า ไม่ใช่แบบเลดฟิลของเกมเหมือนเมื่อกี้เอ้าระเบิดฮิวระเบิดเหรอแต่ผมขอเดินแบบใกล้ๆเขาหน่อยดิเนี่ยระเบิดตรงนั้นแหละ เอาช่างมันละกันนะมาหาคนนี้ก่อนละกัน คือรอยมันหายตรงนั้นน่ะแล้วก็เมื่อกี้มันเห็นนกบินด้วยนะนี่ไงเมกอยู่นี่กล่องพยาบาลจริงด้วยแล้วก็เหมือนจะฮิวไม่เสร็จปะ ก็คือแบบกล่องหมดก่อนแล้วก็ฮิวระเบิดด้วยเมื่อกี้ คือแบบอยากเศร้าใช่ไหม ดีแบบ เจ๊ โอ้โหแล้วก็คุณเลดฟิลนี่คือแบบปั่นไฟแบบ ไม่รีรออะไรทั้งนั้นนะขึ้นไปห้ามเขาก่อนเฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเจ็บใกล้ๆด้วยนะ โอเคช่างมันนะไล่คนแบบ นี่คนเจ็บนี่ดีกว่า เฮ้ยผมได้ยินเสียงคน ฉีดสเปรย์ข้างในนี้เฮ้ยอีกห้องนึง ห้องล่างโอ้โหนึกว่าแบบใกล้ๆผมเมื่อกี้โอ้โหแล้วเขาสะกิดเครื่องก่อนเลยนะ นี่ไงเลดฟิลช่วยแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ มาเพื่อเดินเลาะมา โอเคเดินดักหนามาเอ้าโดดหน้าต่างกลับ ไอ้เพื่อน ไหนผมต้องบีบเขาโดดอีกรอบนึง ได้ปะ เอ้ยโอ้โหปีนตามทันอยู่เอาเพื่อนทำอะไรอยู่ ผมต้องจับเขาอะถ้าเกิดจับเขาได้คือเขาจะติดฮิวช้าเอาว่ะคนนี้ <laughs> วนอยู่กับที่เฉยอย่างเท่ไหม มาดิเพื่อนจะไปอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่นู่น มาถ้าเกิดเขายังฝืนเล่นอยู่โซนนี้เพื่อนเขาจะฮิวไม่ได้ เพราะว่ากล่องน่าจะหมดแล้วปะคิดว่านะ พับไหมพับก่อนทีนึง อ่ะหลอกคนนี้ก่อนทีนึง ร้อยหลงไฟก็ต้องโทน เอ้ยโอ้โหเจ็บสองโคตรเซียนไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ได้ อะระเบิด อ๋อระเบิดตรงเครื่องนึกว่าระเบิดอยู่ <laughs> ไอ้ไทย แบบอยากลุ้นใช่ไหมว่าจะมีใครแบบฮิวระเบิดต่ออีกรอบไหม เมื่อกี้เม็กมาฮิวอยู่โซนนี้ผมขอเดินจะเฉียดก่อนเผื่อแบบเผื่อมีคนฮิวอยู่แถวนี้ อ้าวนี่เม็กอยู่นี่โอ้โหอุตส่าห์แบบ เดินอ้อมไปหา เอาโดดตรงนี้เฉยไปเพื่อนไปไหนไปไหนไปไหน มา โอ้โหไปโดน เอ้าช่วยกันแล้วมาผมก็มาไล่คนนี้ต่อก็ได้เอ้ยโดดไม้ก่อนทีนึง คนนี้ไม่ใช่ไหลปะ โอเคผมขอ จับเรียบร้อย เอ้าหายเจ็บ คนนั้นหายเจ็บได้ยังไงฮิวตู้เหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้มีคนเอาฮิวตู้มาใช่ปะทำไมแบบหายเจ็บไวขนาดนั้น ฮะนี่ไงเจอนะเลดฟิล ออกมาไหนเพื่อนออกมาไหนก็ ดักหนาทางนี้เรียบร้อย วิ่งกลับปะต้องวิ่งกลับอยู่แล้วเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเรียบร้อยติดเชื้อจนแดงกันนะร้อยอย่างนี้ก็ ตีเดี๋ยวล้มได้ผมว่าคิดคนนี้หิวตู้แน่ คือแบบ อะไรจะหายเจ็บแบบง่ายขนาดนั้นคือหายเจ็บไวมากด้วยอะ เอ๊ะ <laughs> เห็นเลยไหมฮะเห็นเลยไหม <laughs> โอ้โหคนที่มันแบบ เดียแบบเดียชิบหายเลยอะไหนดูสิ คุณเลดฟิล นี่ไงเลดฟิลฮิวตู้จริงด้วยโอ้โหสรุปตานี้ทั้งสองตาที่เซอร์หายเจ็บคือเกิดจากการฮิวตู้ทั้งสองตาเลยคือแบบว่าสุดยอดมากเป็น perk แก้ทางซิดนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะก็คือเอาอะไรไปเฉียงไม่ได้เลยอ่ะ ก็ GG เลยกันนะคลิปนี้สนุกมากหูฟังนะครับโลโก้ดีนะครับซื้อได้นะครับ